สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้เขาอยู่ที่บ้านถ้ำผาตองนะเจ้าตำบล แม่คะต้มอำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้เจ้ามาฮู้จักกับอายศนะเจ้า เป็นแฟนพันธุ์แท้ของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปนะเจ้า ซึ่งใจปุ๋ยหมอยางนะเจ้ามาตั้งแต่กระสอบสีน้ำเงิน จนปัจจุบันนะเจ้าได้รับการพัฒนาทางเทคโนโลยีและกระบวนการและเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ย ก็ได้มาเป็นกระสอบสีเหลืองอย่างที่เห็นนะเจ้าก็จะมีการระบุสูตรนะเจ้าว่าเป็นสูตร 10-60 นะเจ้า แต่ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับปุ๋ยนะเจ้ามารู้จักกับอายศก่อนนะเจ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของฟุกเทียน อู้ถึงก็นับมาเป็นประมาณ 5-6 ปีเข้ามาได้เนาะอายศเนาะเจ้า
ครับ
ซึ่งอายศรู้จักกันโดยเป็นส่วนตัวนะเจ้า วันนี้อายศ โฆษณาให้หน่อยเจ้าว่าเป็นยังไงพ่องตีใจปุ๋ยหมอยางมาตีผ่านมาเจ้า
ครับผม ปุ๋ย หมอยางสูตร 16-10 นี่ก็รู้สึกว่า ยางดีขึ้นนะครับ แล้วก็ได้น้ำยางสม่ำเสมอครับ
เจ้า
ว่า ดูลักษณะของต้นยางใบยางก็ดีขึ้น
เจ้า
จากที่เคยใช้เคมีมาก่อนนะครับ
หมายถึงลักษณะ
ดินอย่างก็ดีครับ
ใบ
ครับลักษณะใบ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
แล้วก็
ใบหนัก
ใบนักขึ้นใบนักใบหนาเนาะ
ครับ ใบหนาครับ
แล้วก็การไหลของน้ำยางไหลอย่างสม่ำเสมอ
ครับสม่ำเสมอ
สภาพดินก็ดี
ครับ
ดีกว่าการใช้ปุ๋ยเคมีล้วนๆเนาะนะเจ้า
ครับผม
คือเพราะว่าของฟุกเทียนนะเจ้าไม่ได้เพียงแต่ที่จะใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะเจ้าเรายังคำนึงถึงสภาพดินของเกษตรกรนะเจ้า
ดีกว่า
เพราะฉะนั้นในข้างกระสอบก็จะระบุหมดนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นแมกนีเซียม แคลเซียมกำมะถันจะมีทั้งธาตุอาหารรอง อาหารหลัก อาหารรองนะเจ้า เพราะฉะนั้นแล้ว มีการบำรุงนะเจ้าอย่างต่อเนื่องทำให้ทั้งสภาพดิน สภาพลำต้น นะเจ้าซึ่งตะกี้บอกว่า ลำต้นนิ่มตัว
ครับเปลือกนิ่มเปลือกยางครับ
เปลือกนิ่ม คนงานชอบเนาะเพราะว่าทำให้กรีดง่ายเนาะอันนี้คือเป็นข้อดีนะเจ้าของปุ๋ยตาม้าเงาหมอยางตาม้าเงานะเจ้าซึ่งก็
ครับ ครับ
รับใจนะเจ้าเกษตรกรมายาวนานเป็น30กว่าปีเกือบ40ปีเข้ามานี่แล้วนะเจ้าเพราะฉะนั้นวางใจได้ในผลิตภัณฑ์ตาม้าเงานะเจ้านี่ก็เป็นเกษตรกรที่ไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ในเครือบริษัทฟุกเทียนมาโดยตลอดนะเจ้าทั้ง บ่ว่าจะเป็นเรื่องของเปลือกยาง
ครับ
ปริมาณน้ำยางความหนาของใบนะเจ้าแล้วก็สภาพดินชอบเนาะ
ครับใช้ได้ครับดีครับ
จึงใจต่อมาโดยตลอด ขอบคุณอายศมากเลยนะเจ้าวันนี้เจ้าขอบคุณเจ้าก็คงจะมีเรื่องราวดีๆนะเจ้ามานำเสนอกันแบบนี้นะเจ้าหากใครที่อยากจะสอบถามเรื่องราวทางด้าน
ครับผม
ยางพารานะเจ้าสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนะเจ้าโทรเข้ามาสอบถามหรือจะส่งข้อความมาก่อนก็ได้นะเจ้าเรามีนักวิชาการที่จะคอยให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านในทุกๆเรื่องของด้านการเกษตรวันนี้ขอบพระคุณจัดนักสวัสดีเจ้า